กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Five Nights Tower Defense เช่นเคยนะฮะสำหรับแบบนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ จนกว่าจะมีอัปเดตหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าตัวละครที่พี่ไม่ได้รีวิวเนี่ยจะเป็นพวกตัวละครจาก PVP เนาะรวมถึง Apex ตัวใหม่ด้วย พี่หาไม่ได้ <laughs> ถ้าหาได้ก็จะมารีวิวนะครับ จริงๆนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะมาลองลง Global Rank ของ PVP ให้ดูนะครับ ก็จากอ่านคอมเมนต์มาเมื่อวานนะครับ มีหลายคนบอกว่าเออพี่มันหาห้องค่อนข้างยาก บางทีอาจจะต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่เพื่อหาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้พี่เองอ่ะไม่เคยลงสักครั้งเลย ไม่เคยมีประวัติ PVP เลยก็เดี๋ยวไปลองงมดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหดูอันดับแต่ละคน <laughs> แม่งขยันเล่นแน่ๆเลยอ่ะต้องแบบต้องเล่นบ่อยขนาดไหนถึงมีแต้มขนาดนี้เยอะมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจัดทีมกันก่อนดีกว่านะครับ ใช้ทีมแบบไหนเดีย เอ้ย The King พูดถึง The King นี่มีประเด็นนะเนี่ย มีประเด็น เมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้รีวิวเจ้า The King ไปนะครับ แล้วก็ให้ตัดสินใจกันเนาะว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ ซึ่งมีคอมเมนต์นี้เว้ย โอ้โห โคตรยาว <laughs> ก็ต้นคอมเมนต์นะครับเขาพูดประมาณว่า Stone Trap เนี่ยกากกว่า The King ถึงแม้จะวางได้ 2 ตัวแล้วมี burn นะครับ แต่ว่าตัว The King เนี่ยตีเร็วกว่า และมีระยะที่ตีไกลกว่า ซึ่งในคลิปเนี่ยพี่ได้สรุปไปหมดแล้วนะครับว่า The King ตีเร็วกว่า ตีกว้างกว่านะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า damage มันเบากว่า สูตรคำนวณ DPS คืออะไร DPS ย่อมาจาก Damage per second นะครับ ที่แปลว่า Damage ต่อวิ แปลว่าให้เอา Damage เนี่ยไปหาร cooldown ได้เลย ซึ่ง Stone Trap เนี่ยสามารถมี DPS มากกว่าเจ้า The King 250 นะครับ และ Stone Trap สามารถวางได้ 2 ตัวนะครับ แปลว่า Stone Trap นะครับสามารถทำ damage ได้มากกว่า The King ถึง 12,250 นะครับ ซึ่งมีน้องชื่อว่าคอกี้อีนะครับก็ได้มาคำนวณบอกนะครับว่าวิธีคำนวณคือยังไงบ้างเนาะ โดยน้องเขาระบุว่าเออ DPS ของ Stone Trap มากกว่า The King เท่าไหร่นะครับ มีการ burn แล้วก็โคน AOE เนี่ยมันโจมตีได้มากกว่า PS Space ของ The King อยู่แล้วนะครับทำให้ผลลัพธ์ของตัว Stone Trap มันดีกว่า The King จริงๆ รวมถึงน้องเขาได้อธิบายด้วยถึงสูตรคำนวณนะครับว่า Damage หาร cooldown เท่ากับ DPS ซึ่งผลลัพธ์ออกมาคือ The King 1 ตัวเนี่ยมีค่าน้อยกว่า Stone Trap 1 ตัวด้วยซ้ำไป แล้วก็ The King เนี่ยมีระยะมากกว่า Stone Trap แค่ 3 นะครับ แต่ Stone Trap วาง 2 ตัวเท่ากับ 54 แน่นอนครับผลรวมของเจ้า Stone Trap ก็เลยโกงกว่า The King นะครับสำหรับข้อมูลที่น้องเขียนมาเนาะพองั้นน้องคอกี้อีทักเฟซพี่มาได้เลย เดี๋ยวพี่ให้เจ้าตัวละคร Apex เอาเป็นตัวโคนอสละกันนะครับ พอดีว่าพี่มีซ้ำอยู่ 3-4 ตัวเลย ก็นั่นแหละครับ ก็อยากให้เข้าใจด้วยว่าเวลาคำนวณว่าตัวไหนดีกว่าเนี่ยมันคำนวณหลายปัจจัย เช่น ใช้เงินในการซื้อเท่าไหร่ ใช้เงินในการวางเท่าไหร่ ใช้เงินในการอัพแต่ละเลเวล damage เท่าไหร่ ระยะเท่าไหร่ cooldown เท่าไหร่ และ DPS เนี่ยเท่าไหร่ รวมถึงประเภทความสามารถเช่น The King เนี่ยจะเป็น PS Space ซึ่งมันไม่ดีเว้ยอันเนี้ยโคน AOE หรือ AOE เนี่ยจะดีกว่านะครับ รวมถึงสถานะอื่นๆ เช่นการ burn การหยุดเวลา การ poison ติดพิษอะไรประมาณนี้นะครับ คือการเทียบตัวหนึ่งอ่ะมันใช้หลายปัจจัยเนาะ เอาเป็นว่าช่างมันละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า PVP เนี่ยจะเจอห้องไหมนะครับ ก่อนไปเริ่มก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn Shop ซื้อขายปลอดภัยมียอดขายมากกว่า 200,000 ชิ้น มีบริการมากมายไม่ว่าจะเป็นขายตัวละครจากหลาย ๆ map รวมถึงมีบริการ ID ไก่ต่าง ๆ ด้วยนะ บอกเลยว่าถูกมาก ๆ เลย และตอนนี้ทางร้านก็มีการขายรหัสไก่ map Fisch ด้วยนะครับ รวมถึงสินค้าและบริการฟาร์มด้วย แม้กระทั่งรับเติม Robux rate ราคาโคตรถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน อยากเติมนิดเดียวก็เติมที่ 35 บาทก็ได้ สินค้าถูกบริการถูกอยากหาซื้อของดีๆใน Roblox ก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn Shop นะจ๊ะ เมื่อวานนะครับก็มีน้องบอกว่าเคยรอคิว 7 นาทีถึง 20 นาทีเนี่ย โอ้โห นานมากๆเลยนะ อันนี้พี่เองก็เนี่ยเดี๋ยวคิดอยู่ว่า 1 นาทีจะเจอไหม <laughs> มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าเมื่อวานนี้เรารอกันนาทีกว่าๆเลยนะ ก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับ จนกระทั่งต้องไปลง Endless เอ้ย อันนี้คือเจอปะเนี่ย ใช่ไหม Waiting for everyone to join นะฮะ ก็เรียบร้อยเจอคนแล้ว มีให้เลือกเกม 1 เกมแค่เกมเดียวเนาะ ระดับความยากแบบ impossible อันนี้คือด่านมันด่านสุ่มเหรอ หรือมันเป็นด่านกิจกรรมวะเนี่ย ก็มาถึงสูตรเดิมคงวางต้นเกมก่อนนะครับ วางเจ้าตัวนี้ไปก่อนเลย Trenched Fredbear นะฮะ The Bag ต้นเกม ขอถามคำเดียวเลย ปกติ map Five Nights Tower Defense นี่เราจะเจอความเก่งตาม rank ไหม อันนี้คือตาแรกของพี่ ก็คงไม่เจอคนโหดไหม แต่โอ้โห แต่ฝั่งนั้นก็เอาเรื่องนะ ในการอัสตันแบบ shiny ด้วย มีแวว มีแวว มีแววเจอความชิบหาย <laughs> อ่ะ พี่ก็วางตัว buff ไอให้ครบก่อนละกันนะครับ ตัว buff เนี่ยสำคัญมากเลย อันนี้น่าจะเหมือนตัว map Skibidi Tower Defense เนาะก็คือปล่อยศัตรูไปรบกวนอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม เอาเรื่อง เอาเป็นว่าช่วงแรกน่าจะไม่ทำอะไร แล้วก็วางแล้วก็อัพตัว buff ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่จะมาวางเจ้าตัว Apex นะครับ ใน wave ที่ 12 นะครับ ก็ตัดสินใจวางเจ้าโคนอสไปก่อนเลย วางยากจัง น้องอ้วนอ่ะ น้องตัวใหญ่ ตรงนี้แล้วกันเนาะ อย่างน้อยก็ได้ buff ด้วยแล้วก็กระโดดทั้ง map ไปเลย เอ้ย ฝั่งนั้นแอชเชอร์วอนนี่ เอาว่ะ พี่แกก็ใส่ Apex มาเหมือนกันนะเนี่ย แต่ของเราเป็นโคนอนนะครับ ก็อาจจะช่วยได้ดีกว่าหรือเปล่านะ อันนี้ถามจริงเหอะเขาไม่น่าใช่ผู้เล่นใหม่เนี่ย ตัวละครที่เขาใช้แต่ละตัว Fredbear shiny what the fuck อย่างดี ดีมาก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตาแรกที่เล่นจะไม่เจอแบบผู้เล่นมือใหม่ ตัวละครชิวๆเหมือน map Toilet Tower Defense เหรอวะ Toilet Tower Defense นี่คือ easy มากเลยนะ อันนี้ตาแรกก็เจอคนใช้ Apex ด้วย ใช้ตัว shiny ทั้งนั้นเลย เค Gravelord Foxy แล้วก็อีคิบเบโรล่าดีนะไม่ใช่ shiny เนี่ย เป็นตัวธรรมดาเนาะ แล้วก็ Nautic Crusher โอ้โห แต่ละตัว <laughs> แต่ละตัว เอาเรื่องเนี่ย เดี๋ยวพี่วางเจ้า Juggernaut ก่อนละกันเนาะ มีแววเนี่ย มีแววว่าตาแรกจะแพ้หรือเปล่า ตัวละครที่ออกมาเองก็ทำเป็นเล่นไป โหดนะ ไม่ใช่ว่าไม่โหดเนี่ย โหดเอาเรื่องเลย พี่ว่าปัญหาทีมเราน่าจะมีเรื่องของต้องการตัว slow หรือเปล่า อาจจะเอา buff ออกสักตัวหนึ่งแล้ววางตัว slow เพิ่มอะไรเงี้ย แต่ก็มี Juggernaut ช่วย stun นะเนี่ย เอาไงดี เอาไงดีนะ ทีมอีกฝั่งก็ตึงเกิน Gravelord นี่แม่งโกงมากเลย ทางออกแม่งน้อยอะถ้าสมมติไปเจอด่านที่ทางออกทางเดียวนะ Gravelord โคตร OP เลย เอ้ย ฝั่งนั้นหลุด 2 ตัว เหลือเลือด60 40ละเฮ้ยมีแววมีแวว มีแววจะชนะว่ะ เดี๋ยว <laughs> ชนะได้ไงวะ เอาไงดี เดี๋ยวเราวางเจ้า Juggernaut อีกหนึ่งตัวเนาะ อัพตัวนี้ให้ตันก่อน ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็วางอีกตัวตรงนี้ เอ้ย เงินไม่พอเว้ย ได้อยู่ Juggernaut เนี่ยมันยังดีที่ว่า stun มันค่อนข้างโหดนะ โหดมากเลย เอ้ย พี่ชนะเหรอเนี่ย ฝั่งนั้นหลุดแล้ว เอ้ย ชนะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ตอนแรกอะคิดว่าตาแรกจะเจอแบบผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีตัว epic แม่งก็เจอ epic เลย ได้ถ้วยมา 10 อันนะครับ อันนี้ไงต่อ ล็อบบี้หรือกด play yes อ้าว waiting for everyone to join นะฮะ ก็รอกันต่อไป พี่ว่าแปลกๆว่ะ <laughs> อันนี้รอมา 7 นาที จะ8 นาทีแล้วเนี่ยทำไมมันนานจังเลย ถ้าเรากดออกเข้าใหม่ น่าจะดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่นะครับ แมงเอ่ยอ่ะ มาดูสิ versus อันนี้เราได้กล่องนะฮะ เอ้ย เราได้ถ้วยมา 10 อันเนาะ trophy ถ้วยสามารถซื้อกล่องได้นะครับ อันนี้เป็นกล่อง PVP ใช้ 10 แต้มเนาะ ไหนลองสุ่มสิ ไอ้กล่อง PVP มีตัวอะไรบ้างยังไม่รู้เลย ไม่ได้ดูข้อมูลเลย ก็มาเปิดกล่องแรกครั้งแรกของกล่อง PVP นะครับ ตัวละครที่จะได้จะเป็นระดับอะไร epic เลยปะเอ้ย นี่มัน secret นี่หว่า Gladiator Foxy นะครับ อันนี้คือดวงดีไหม ไม่ใช่ว่าตัวเริ่มต้นของกล่อง PVP คือสีแดง secret นี่กระโปกเลยนะ <laughs> ไหนดูข้อมูลสิ Gladiator Foxy ระดับ secret นะครับ เป็นโคน AOE damage 200ถึง500 cooldown 1 วิ เอ๊ะ กระโปกมากเลยนะจำนวนการออก 30,000 กว่าตัว น่าจะเป็นอาจจะหาง่ายหรือเปล่า หรือว่าขั้นต่ำมันคือตัวนี้วะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปลงอีกสัก2-3ตาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ เอ้ย 18 วิเจอห้องอย่างไวเลยอือหือแค่แต่งตัวเขาก็ดูแบบเป็นคนน่าจะเก่งแล้วอะทำไม <laughs> มีแววจะไม่รอดวะ ด่านนะครับก็น่าจะเป็นการสุ่มเนาะ อันนี้เหมือนจะเป็นของเทศกาลฮาโลวีนหรือเปล่า ก็ใช้ step เดิมเลยนะครับ วางตัว sup วางตัว damage ต้นเกมไปก่อนนะฮะ อัพให้ตันไปเลย แล้วก็มาวางเจ้าโคนอสเอนโดเฟดดี้นะครับผม ทีนี้ก็เก็บเงินยาวๆ อัพให้ตันเลย เอ้ย อีกทีมก็มีโคนอสว่ะทำไมวะ เดี๋ยวนะ มันโอกาสเจอคนเก่งตลอดเหรอ พี่รู้สึกว่า อันนี้คือตาที่สองตาแรกก็เจอ epic 2ตัว ตานี้ก็เจอคนใช้ epic 2ตัว โคนอสกับแอชเชลบอนนี่ What the fuck เดี๋ยว <laughs> หรือว่าผู้เล่นสมัยนี้มันมีตัวอย่างนี้ทุกคนวะ ตาหนึ่งก็เจอ epic 2ตัว ตานี้ก็เจอ epic 2ตัว อะไรกันครับเนี่ย แต่จากรอบที่แล้วนะครับ พี่ได้ประสบการณ์ใหม่แล้ว คือ Juggernaut เนี่ยอย่าเพิ่งอัพให้ตันตัวหนึ่งเว้ย วางแบบวาง 2 ตัวไปก่อนแล้วค่อยทยอยอัพน่าจะดีกว่านะครับ สิ่งที่เราต้องการจากตัวนี้คือ passive ของมัน stun นะฮะสำคัญมาก เพราะว่า stun เนี่ยมันค่อนข้างเอาเรื่องมากเลย Juggernaut อะมันแบบชะงักดีมาก แต่พี่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอา buff ออกตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัว slow ขึ้นมา หาตัว slow ที่แบบ slow หนักๆมาอีกสักตัวหนึ่งอะน่าจะดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน เฮ้ยเอาว่ะ wave 33อีกฝั่งเริ่มหลุดเว้ยอีกฝั่งเริ่มหลุด เรายังชิลอยู่ Juggernaut เรายังทำงานดีอยู่ น่าจะรอดนะ น่าจะรอด เอ้ยเอ้ยหลุดยาวหลุดยาวอ้าวชนะเฉย <laughs> เอาเรื่องอะเนี่ย ทำไมเจอแต่แบบคนโหดๆวะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแปลกๆกันไม่รู้วะมาซื้อกล่อง PVP อีกสักกล่องหนึ่งสิ เดี๋ยวลองเปิดใหม่อีกกล่องหนึ่งดิเผื่อมันมีตัวระดับอื่นหรือเปล่า อ่ะเปิดไปได้ secret เฮ้ย พี่ว่าไม่ใช่แล้ว พี่ว่าขั้นต่ำสุดของกล่อง PVP คือ secret เว้ย แล้วก็ขึ้นเป็น Nightmare Apex น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า คือตัวสีเหลืองไม่น่าจะมีเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอลองสู้กับคนตาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพอละ เดี๋ยวนะทำไมโคนอสพี่150,000กว่าๆแล้วทำไมโคนอสมัน170,000เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ โคนอสพี่มันก็ buff แก้แค้นนะ <laughs> เดี๋ยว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 อ๋อ shiny shiny โคนอสเอนโดเฟดดี้คุณพระ โอเคเลยรอบนี้เราเจอตัวตึงแล้วเว้ย อันนี้คือเขาไม่สุ่มตาม rank หรอแบบเจอผู้เล่นที่แบบ ผู้เล่นทั่วไปที่ชิวๆก่อน อันนี้คือพี่แกแม่งมาโหดทุกตัวเลยเบโลล่าทานิเชตเฟดดี้ shiny ด้วย แม่ง shiny ทุกตัว <laughs> บันไลแล้วไง ความบันไลแม่งมาละ พี่บ่าวครับทำไมพี่บ่าวตัวโหดจังเลยครับผม ตัวโหดเกิน เอ๊ะ Overseer Foxy เฮ้ย อันนี้มันเอามา slow เนี่ย Overseer Foxy เป็นตัวละคร slow ตัวหนึ่งที่พี่ว่าดีสุดในเกมเลยนะ คือมัน slow รอบตัว 40%แล้วถ้าสมมติมันตีตัวไหนอะตัวนั้นโดนอีก 60%เว้ย ชิบหายละ พี่ว่าตานี้พี่แพ้เว้ย โอ้โห แล้วมันมีแอชโชบอนนี่ด้วย Apex เดี๋ยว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  ทำไมเราเจอแต่ผู้เล่นที่แบบตึงๆวะเนี่ย อันนี้พี่ขอถามหน่อยนะครับว่าน้องๆคนอื่นเจออย่างนี้ไหม แบบมาถึงจัด Apex Shiny อะไรเงี้ยหรือแบบ Apex เต็ม ID เลย หรือว่าอันนี้คือมาตรฐานของ map Five Nights Tower Defense วะ จริง ๆ นะ เล่นมา 3 ตาเจออย่างนี้แบบ 3 ตาติดเอาเรื่องเลย มันถึงเวลาแล้วเว้ยทุกคน ตอนนี้กำลังพ่ายแพ้ 3-4 ของพี่หลุดแล้วนะครับ ของเขายังเดินต่อแบบชิวๆ โอเคครับ ก็แพ้แบบราบคาบ พี่แกนี่ shiny ทุกตัวนะ ตอนแรกนึกว่าจะมาเป็นเสมอแบบเจอผู้เล่นมือใหม่อะไรงี้แม่งเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันก่อนนะฮะ ไว้มีตัวละครไหนมาจะรีวิวเพิ่มละกันเนาะ ส่วน PVP นี่แม่งตึงกว่า Toilet Tower Defense ว่ะ แต่ก็จบเร็วกว่านะ Toilet Tower Defense แม่งนานมาก เวลาเจอทีมเทพๆเนี่ยพี่ใช้เวลา 20 กว่านาทีเลย ก็ถ้าได้ตัวละครที่ยังไม่ได้รีวิวมาก็เดี๋ยวจะมารีวิวแบบนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็หยุดเล่นไปก่อนเนาะ อาจจะไป map อื่นบ้าง เช่น map ตกปลาหรือแบบเตะบอลนะครับ หรืออาจจะไปเกมอื่นอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะมาไลฟ์สดดู fan art หรือเปล่า ก็รอรับชมแล้วกันเนาะ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย